ส่วนที่จังหวัดพัทลุงค่ะได้มีการวอนผู้มีเมตตาจิตช่วยเหลือทุนการศึกษาลูกชายแม่เลี้ยงเดี่ยวสอบติดแพทย์แต่ยังขาดแคลนเรื่องของทุนการศึกษาต่อนะคะก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนปัญญาวุฒิที่สามารถสอบติดแพทย์ได้เป็นคนแรกในรอบ สี่สิบ ปีค่ะ ผู้สื่อข่าวค่ะได้เดินทางไปยังบ้านหลังดังกล่าวนะคะซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวสภาพเก่าได้พบกับนางอัมพาสังทองอายุ สี่สิบสอง ปีค่ะผู้เป็นมารดาและนายกันตพลเต่าจันอายุ สิบแปด ปีเป็นนักเรียนชั้นม หก โรงเรียนปัญญาวุฒิผู้ที่ผ่านการทดสอบรอบพิเศษของนักเรียนภายในจังหวัดพัทลุงจำนวน สิบเอ็ด คนมีผู้สอบได้ แปด คนโดยนายกันตพลหรือว่าน้องวีนนะคะก็สอบได้อันดับที่หนึ่งค่ะ
ทางด้านน้องวีนนะครับกล่าวว่าการที่ตนมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะเรียนแพทย์ให้ได้นั้นเกิดมาจากเมื่อตอนตนเป็นเด็กและมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงแต่ก็ได้รับการดูแลจากแพทย์ของโรงพยาบาลปิยรักษ์ในตัวเมืองพัทลุงด้วยดีซึ่งตนตั้งใจว่าหากเป็นแพทย์ตนจะพูดจาให้ดีเหมือนกับแพทย์ผู้ที่เป็นไอดอลของตนให้จงได้ในที่สุดความฝันและความหวังของตนก็เป็นความจริงส่วนปัญหาความยากจนจะทำให้ตนรู้สึกท้อใจบ้างแต่ตนไม่ถอยที่จะเรียนให้จบแพทย์ครับน้องวีนได้กล่าวอีกว่าตนดีใจมากที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนปัญญาวุฒิที่สามารถสอบติดแพทย์ได้เป็นคนแรกในรอบ สี่สิบ ปีครับของการเปิดการเรียนการสอนของโรงเรียนและคณะครูนักเรียนต่างร่วมดีใจกับตนในขณะเดียวกันทางโรงเรียนก็จะมีทุนการศึกษาให้ตนด้วยส่วนหนึ่ง
ทั้งนี้ค่ะน้องวีนก็จะเข้าไปยืนยันสิทธิ์ในการศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะหากผู้ที่มีจิตเมตตารายใดสนับสนุนบริจาคเงินเป็นทุนการศึกษาในการศึกษาต่อของน้องวีนก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีน้องวีนได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาโลตัสพัทลุงเลขที่บัญชี สี่ สอง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สาม หก แปด ค่ะหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่น้องวีนโทร ศูนย์ หก สาม หก หก สาม แปด ศูนย์ หก หก ค่ะ